มี
ค่ะ
สื่อมวลชนนะครับหลายแขนงนะครับ
หลายแขนงมากเลยนะคะ
ครับก็มาร่วมในงานในวันนี้ครับ
มีทั้งแบบว่าสื่อหนังสือพิมพ์ค่ะ
ใช่ครับนะก็จะมี เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับท่านจะเป็นประธานเปิดนะครับก็ด้วยขออนุญาตเรียนเชิญคุณญาติกาแก้วบริสุทธิ์นะครับได้กล่าวรายงานเกี่ยวกับการเปิดกิจกรรมภาพวาด
ค่ะ ค่ะ
Street Art ในครั้งนี้ต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านวิบูลย์ รัตนาภรณ์วงศ์เรียนเชิญ
การจังหวัดชุมพร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ สื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ที่ถนนเราก็ทราบกันว่าถนนกรมหลวงชุมพรแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนที่เป็นแหล่งรวมอาหารสตรีทฟู้ดนะคะ ที่หลากหลายแล้วก็มีชื่อเสียงของจังหวัดชุมพร แล้วก็ยังเป็นยังยังเป็นแหล่งรวมของนักท่องเที่ยวสายกินนะคะ สายกินสายเที่ยวททท.สำนักงานชุมพรก็มีแนวคิดว่าเราจะมีการ
งานชุมพรระนองนะครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับและผู้แทน ท่านนายก ถนนที่ ที่อุดมไปด้วยอาหารการกินที่คึกคักและก็ ต้อนรับผู้คนที่จะมา ท่องเที่ยวมาทานอาหารสตรีทฟู้ดมีมีมากมายนะ
เอ่อสิ่งดีๆเข้ามาในจังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็เต่าจะเป็นเรื่องของอายุยืนนะครับ ครับผมแล้วคราวนี้ผมก็พอได้ ครับผมชุมพรมีรังนกเยอะครับ
แล้วแล้วถ้วยนี่อยู่บนอะไรอ่ะ
อยู่บน ครับศิลปอย่างเดียวครับ
อันนี้จะแสดงโชว์อะไร
เอ่อก็คือ มีปะการังมีเต่ามี
กับตู้ปลา
ครับ
จริงๆก็คุณกนกการลิ้มอุดมพรนะคะ
ครับ
กรรมการผู้จัดการ
ครับ พอดี เนี่ยมันต้องมีความสะอาดด้วยครับตัวเขาเองเขาจะ
จะเกษียณ นะคะ ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยค่ะ ท่านผอ.ของเรานะคะท่านยาติกาแก้วบริสุทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรและระนองค่ะ
เป็นภาพที่หาชมยากนะครับ
โอ้โหกลิ่นมาแล้วค่ะกลิ่นมาแล้วนะคะ
ผัดไทยกุ้งสดครับน้องลิ
กุ้งสดมากเลยกุ้งยังดิ้นอยู่เลยคุณนันทวัฒน์นะคะ
ยังดิ้นอยู่เลย ครับสมัยนั้นท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ
มากเลย ค่ะ
ท่าน มีการแนะนำนะครับบอกว่าหลังจากที่ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ ข้าวสารเนี่ยแพง
แพง
นะครับก็เลย
ทานเมนูอื่น
ครับก็เลยแนะนำพี่น้องประชาชนว่าทำเมนูอื่นนะครับก็ยกตัวอย่างเป็นผัดไทยแล้วกันนะครับก็เลยกลายเป็นอาหารประจำชาติตั้งแต่นั้นมานะครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยทีเดียวนะครับเมนูผัดไทยหรือว่าก๋วยเตี๋ยวปลาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดีงามมากๆนะคะสำหรับวันนี้นอกจากชมแล้วเดี๋ยวเราต้องชิมด้วยนะคะ
ครับชิมแล้วอย่าลืมแชะแล้วก็เช็คอินด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะสำหรับทุกท่านที่ร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับ